AI ใครๆก็ใส่ AI มาแต่ถามว่า User ทั่วๆไปเราต้องการใช้ AI หรือเปล่า แต่บางครั้งเราจ่ายเงิน สี่ห้าหมื่นเราอาจจะใช้ฟังก์ชันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น เหมือนผมประกอบเหมือนเราประกอบคอมครับ ตอนแรกเราใช้การ์ดจอแพงเลย สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แต่พอใช้จริงเล่น Facebook กับเกมยิงไข่อะไรประมาณนี้เนอะสินค้าที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นในราคาที่ถูกลงมันเป็นเรื่องปกติ แต่ในทางกลับกันสินค้าที่เปิดตัวใหม่มาใส่ฟังก์ชันเยอะราคามันก็จะยิ่งแพงถูกไหม User ก็ไม่ได้มีความต้องการจุดนั้น สรุปภาพรวมของ Computex สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็น Computex ที่ใช้คำว่า AI ได้เปลืองมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Snapdragon X เองนะครับ มีทั้งเครื่องที่เป็นตัวของ ASUS ของ Acer นะครับ ของหลาย ๆ แบรนด์ที่มาเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ นอกจากนั้นในฝั่งของ ซี พี ยู AMD Ryzen ก็เปิดตัว Ryzen AI ตัวใหม่ครั้งแรกในงาน Computex นะครับ ที่บอกเลยว่าทำให้อ่านชื่อรุ่นได้งงกันไปอีกนะครับ AMD Ryzen AI เอช เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข สาม ตัวนะครับ ขึ้นด้วยหลัก สามร้อยเนอะมาติดตั้งในโน้ตบุ๊ครุ่นใหม่ๆโดยเฉพาะ ASUS เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่น่าจะเห็นคลิป short ของเราที่เราลงไปแล้วนะครับ หลายๆตัวแล้วก็รูป preview จากหน้างาน ถัดมานะครับจะเป็นตัว Intel Intel เองเนี่ยเขาจะมี Core Ultra ที่run rate อยู่แล้วเนอะงานนี้อาจจะยังไม่ได้สำหรับผมเรียกได้ว่าไม่ได้โฟกัสมากแต่แอบแพรมๆในส่วนของเมนบอร์ดรุ่นใหม่ที่เป็นเมนบอร์ดที่ไม่ควรเอ่ยนามแต่ทุกแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ Gigabyte ASUS เองเนี่ยเอามาโชว์กันครบครันมากๆเพียงแต่มีโลโก้ Intel แล้วก็ขีดชื่อรุ่นทิ้งไปนะครับ แน่นอนครับมันน่าจะเป็นจะบอกว่าต้องเป็น เจ็ดสิบห้า ก็ก็ไม่ถูกก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายว่า Intel เขาจะเรียกอะไร และในส่วนของโน้ตบุ๊กเอง Lunar Lake หรือ Intel Core Ultra ทู นะครับก็มี preview ให้เห็นในงานแล้วนะครับ แต่ว่าคำว่า preview นี้คือถูกบรรจุอยู่ในตู้กระจกที่ไม่สามารถจับต้องได้นะครับ เพียงแต่บอกว่าเป็น Intel Lunar Lake เท่านั้นเอง ยกเว้นถ้าเป็นตัว Core Intel Core Ultra เดิมๆก็สามารถจับต้องได้ปกติ แต่ว่าพอเป็น Lunar Lake เนี่ยเหมือน Intel เขายังกักอยู่ ผมเข้าใจว่าตัว Intel Lunar Lake เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงประมาณเดือนหน้า และแน่นอนครับป้าลิซ่าก็มาเปิดตัว AMD Ryzen เก้าพัน Series โอ้ เก้าพัน แล้วอะแปดพัน ยังไม่ได้ใช้เลยป่ะ เก้าพัน มาแล้วนะครับ กับ เอ เอ็ม ไฟว์ พร้อมกับตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม โฟร์ ที่ยัง Never Die อยู่นะครับ และก็ชิปเซ็ตบอร์ดตัวใหม่ที่คาดว่าทาง AMD เนี่ยยังคงบนใช้งานบนแพลตฟอร์ม เอ เอ็ม ไฟว์ เนอะก็อันนี้ก็จะเป็นกระแสส่วน Intel ก็เปิด Lunar Lake แต่ว่ายังเปิดผมสำหรับผมถือว่าการเป็นการเปิดแบบ Sneak Peek หรือ Preview เท่านั้นเองยังไม่ได้เปิดมาเต็มตัวเรื่องของ performance เรื่องของต่างผมเข้าใจได้ว่าอาจจะรอเรื่องของการปรับแต่งปรับแก้ ยิ่งตอนนี้มีอะไรนะ เอ็ม โฟร์ มา เพราะฉะนั้น Intel เองก็ต้องกลับไปพัฒนาในส่วนของ ซี พี ยู ตัวใหม่ด้วยนะครับ และแน่นอนทุกรุ่นที่กล่าวมาทั้งหมด Snapdragon X AMD Ryzen AI Intel Core Ultra ทุกตัวมาพร้อม AI ที่ทาง Microsoft ตอนนี้เขาเคลมกับตัว Snapdragon ก็คือ Qualcomm และก็ตัว AMD นะครับที่จับมือกันแล้วว่าเป็นตัว Copilot พี ซี เราสามารถใช้ฟังก์ชัน Copilot หลาย ๆ อย่างได้นะครับ ซึ่งบางตัวก็น่ากลัวนะอย่าง Recall เนี่ยเราสามารถเรียกดู History ที่เราเคยใช้งานเคยทำงานต่าง ๆ กลับขึ้นมาได้ แต่แน่นอนครับ ถ้าเราใช้มันเป็นเราก็จะสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้น ในทางกลับกันนะครับพลังของ AI เองเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะถ้าเราใช้ได้ถูกต้อง แต่ในทางกลับกันบางทีการที่ผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยเร่งพัฒนาตัวของ ซี พี ยู เร่งตัวพัฒนาของเทคโนโลยีจนเกินไปเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ user หรือผู้ใช้อย่างเราเนี่ยต้องการหรือเปล่าใช่ไหม AI ใคร ๆ ก็ใส่ AI มา แต่ถามว่า user ทั่ว ๆ ไปเราต้องการใช้ AI หรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าผู้ใช้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยใช้ฟังก์ชัน AI เต็มที่ก็ใช้ฟังก์ชันใน Photoshop นะที่มันให้ render รูปอัตโนมัติ แต่อนาคตแน่นอนครับ ฟังก์ชัน Copilot แบบออฟไลน์ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการใช้ AI คือเราพิมพ์เข้าไปในคอม อัปโหลดขึ้นคลาวด์คลาวด์ก็ generate รูปกลับมาหรือข้อความกลับมาใช่ไหมแต่ในทางกลับกันถ้าเราต้องใช้ฟังก์ชัน AI ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องรันอยู่บนเครื่องของเรานะครับอย่าง Copilot ในการใช้งานแบบออฟไลน์ที่เราหารูปสักรูปหนึ่งบางทีเราไม่รู้อยู่ไหนเราก็สามารถ search ใช้ในฟังก์ชัน Copilot เพื่อหารูปเหล่านั้นได้บางทีเราจำชื่อรูปไม่ได้จำแค่เนื้อหาในรูปได้ก็สามารถใช้งานได้ อีกส่วนหนึ่ง User ต้องการหรือเปล่านะครับคำถามแรกที่หลายคนผมเชื่อว่าหลายคนสนใจ เพราะว่าเราทุกคนนะอยากได้สินค้าที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นในราคาที่ถูกลงมันเป็นเรื่องปกติ แต่ในทางกลับกันสินค้าที่เปิดตัวใหม่มาใส่ฟังก์ชันเยอะราคามันก็จะยิ่งแพงถูกไหมพอราคาแพงแล้ว User ก็ไม่ได้มีความต้องการจุดนั้นอย่างตัว Snapdragon X เนี่ยหลาย ๆ คนเห็น performance ที่เคลมว่าดีใช้แบตเตอรี่ได้ทั้งวัน แล้วก็เรื่องของตัวการใช้งานฟังก์ชันต่าง ๆ ที่มันสามารถตอบโจทย์ด้าน AI ได้ แต่ User อย่างเรากับการใช้งานโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมเนี่ยตัว Snapdragon ที่เป็น ARM เนี่ยมันก็ยังไม่รองรับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมในอนาคต ในทางกลับกันราคาเองนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันถูกนะ ไม่ไม่ถูกครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยทำให้เปิดมาแล้วถ้าอยู่ในตลาดที่จำกัด มันก็จะเหมือนเมื่อก่อนที่ ARM เคยมีทำ ซี พี ยู สำหรับ Windows เราใช้งานโปรแกรมต่างๆ เราก็ต้องไปโหลดในตัว Store ของ Windows เท่านั้น แน่นอนครับ เราไม่ได้ใช้งานใช้งานไม่สะดวก อีกส่วนหนึ่งมันส่งผลต่อผู้ผลิต ผมไปคุยกับหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ใน Computex เองเนี่ยเขาพัฒนาสินค้าได้ไม่ทันกับเทคโนโลยีที่ผ่านไป หลาย ๆ แบรนด์นะครับอ่านึกบางแบรนด์แล้วกันผมไม่ผมไม่ mention แบรนด์แล้วกัน หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขามีสินค้าใหม่ แต่ยังคงเป็นแค่ prototype ก็คือสามารถโชว์ได้ แต่ไม่สามารถใช้งานยังไม่สามารถใช้งานได้จริง หลาย ๆ แบรนด์มีสินค้าใหม่ แต่ว่าเครื่องโชว์เองก็ยังมีปัญหาเช่น ผมล่าสุดผมไปเจอน็อตหลุดอยู่ตัวหนึ่งอยู่เครื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเหมือนเพิ่งออกมาจากเตาของโรงงานร้อนๆนะครับและแน่นอนครับเมื่อของใหม่มา user อย่างเราก็จะรอ user อย่างเรารอเพราะเราอยากได้ของใหม่เนอะของเก่าก็ติดสต็อก มันก็เป็นปัญหาของคนขายอีกผู้ผลิตคนขาย แน่นอนครับเทคโนโลยีมันใหม่มันดีกว่าอยู่แล้ว มันทำตอบโจทย์ให้ผู้ใช้งานได้ดีกว่า มีการแข่งขันที่สูงกว่า แต่ทางกลับกันต้องถามเราว่าเราต้องการขนาดนั้นไหมเราต้องการอาจจะแค่เทคโนโลยีที่มันดีขึ้นในราคาที่ถูกลงแค่นั้นถูกไหมฟังก์ชัน Copilot เราใช้กันไหมผมว่าบางคนใช้ก็มีบางคนไม่ใช้ก็มี แต่บางครั้งเราจ่ายเงิน สี่ห้าหมื่นเราอาจจะใช้ฟังก์ชันไม่ได้ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นเหมือนผมประกอบเหมือนเราประกอบคอมครับ ตอนแรกเราใช้การ์ดจอแพงเลย สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แต่พอใช้จริง <laughs> Facebook กับเกมยิงไข่อะไรประมาณนี้เนอะเพราะฉะนั้นก็ใครจะซื้อเทคโนโลยีใหม่มันดีครับ มันมีการแข่งขัน มันทำให้ตลาดเกิดการตื่นตัวตลอดเวลา แต่ทางกลับกันมันก็ทำให้สินค้าเนี่ยมันมีราคาที่แพงขึ้นทำให้ผู้ผลิตเองก็ต้องเร่งพัฒนาสินค้ามากขึ้น เกิดการติดสต็อก แล้วสุดท้ายคือเขาก็อาจจะไม่ค่อยอยากดันเทคนิคสินค้าตัวใหม่ๆที่ราคาถูกลง เพราะฉะนั้นเขาก็อยากได้ตัวเก่า ขายตัวเก่าก่อนเนอะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะครับเทคโนโลยีใหม่ดี AI มีก็ดี แต่ขึ้นอยู่ว่าเราได้ใช้มันหรือเปล่า และใช้ได้คุ้มค่าขนาดไหน และนี่คือ Computex ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ใครมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับ Computex หรือคิดว่าตลาดในบ้านเรากับ AI จำเป็นมากน้อยขนาดไหน คอมเมนต์กันไว้ครับ สุดท้ายนี้แต่ยูขอตัวลาไปก่อนจาก Computex ไทเปไต้หวัน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า บ๊ายบาย สวัสดี